หลังคาใสแผ่นเรียบโปร่งแสง shinkolite KUNNAPAB by SCG หลังคาใสแผ่นเรียบโปร่งแสง shinkolite KUNNAPAB by SCG เป็นหลังคาอะคริลิกใสตราช้าง คุณภาพสูงสำหรับงานหลังคา รุ่นเนเจอร์ รหัส DX001 ความหนา 6 มิล ความกว้าง 1.38 มีความยาวให้เลือก 2 ขนาด คือ 3 เมตร และ 6 เมตร แผ่น shinkolite DX001 มีคุณสมบัติในการป้องกันรังสี UV ได้ดี มีความใสเกือบเทียบเท่าหลังคากระจก ติดตั้งแล้วทำให้หลังคาใสมีความสวยงาม หลังคาใสอะคริลิก shinkolite KUNNAPAB มีความแข็งแรงทนทาน เมื่อติดตั้งถูกวิธีตามคู่มือติดตั้ง และใช้อุปกรณ์ตามมาตรฐาน shinkolite KUNNAPAB อีกทั้งยังมีความปลอดภัยกว่าหลังคากระจก เนื่องจากเมื่อแผ่นแตกร้าวจะไม่เป็นเศษทำให้คนที่อยู่ใกล้บาดเจ็บ สนใจหลังคา SCG ติดต่อ 0955150600 LINE @KUNNAPAB สนใจดูข้อมูลเพิ่มเติมพิมพ์ shinkolite KUNNAPAB ใน Google